สวัสดีอีกครั้งในการแถลงข่าวนะคะ ในการแสดงความยินดีกับท่านนักประดิษฐ์ นักวิจัยนะคะ ในการสร้างความภาคภูมิใจให้กับประเทศไทยในเวทีการประกวดระดับนานาชาตินะคะ ที่ฮ่องกงค่ะ ซึ่งในวันนี้ทางวชนะคะ ทางสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ ก็ได้รับเกียรติจากท่านนักประดิษฐ์นักวิจัยที่ได้เดินทางไกลนะคะ ไปประกวดที่เวที Asia Exhibition of Innovation and Invention ที่ฮ่องกงนะคะ เอ อี ไอ ไอ สองพันยี่สิบห้า ค่ะ ก็ขออนุญาตที่จะเรียนคุณวรัญชพรนะคะ บุญนนเต้นะคะ จากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะคะ วันนี้มาร่วมในส่วนของการแถลงข่าวด้วย ทางท่านดรสาวิตรีปราโมทณอยุธยานะคะ จากสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีแห่งประเทศไทยนะคะ และทางดรรุ่งนภาปุญญานุเดชนะคะ จากวิทยาลัยวิชาการบางนานะคะ พร้อมด้วยท่านผู้บริหารนะคะ ทางท่านรองผบช ท่านผู้บริหาร แขกผู้มีเกียรติ ท่านนักวิจัยและสื่อมวลชนทุกท่านค่ะ ในโอกาสนี้นะคะ ทางสำนักงานการวิจัยแห่งชาติวช ภายใต้กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์และนวัตกรรมต้องขอแสดงความยินดีกับท่านนักวิจัยอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่ได้นำผลงานไปสร้างชื่อเสียงในเวทีระดับนานาชาติที่ฮ่องกงค่ะ ซึ่งเวที เอ อี ไอ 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 นะคะ ถือว่าเป็นอีกเวทีหนึ่งที่ได้มีการดำเนินการมุ่งเน้นนะคะ ในการให้การสนับสนุนนะคะ กับสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมในมิติที่เกี่ยวข้องกับการใช้ประโยชน์โดยเฉพาะในเชิงของธุรกิจ งานที่ได้จัดขึ้นเมื่อวันที่ สี่ถึงห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาณเขตบริหารพิเศษฮ่องกงนะคะ แห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน เราก็ได้เห็นผลงานจากนานาองค์กร นานาประเทศที่ได้ร่วมกันเข้าสู่เวทีในระดับนานาชาติ ซึ่งในนามของประเทศไทยเราก็ได้มีท่านนักประดิษฐ์นักวิจัยนำผลงานเข้าสู่เวทีการประกวดนะคะ ร่วมๆเกือบ สามสิบ ผลงานทีเดียว ซึ่งในโอกาสของการจัดกิจกรรมดังกล่าว ทุกผลงานนะคะ ก็ได้เทียบเคียงกับมาตรฐานของท่านนักประดิษฐ์ท่านนักวิจัยจากประเทศต่างๆนะคะ จากองค์กรนานาชาติ ซึ่งในส่วนของผลงานที่ได้เข้าสู่เวทีที่ฮ่องกงในปีนี้ก็มากกว่าร้อยผลงานนะคะ มีนานาประเทศจากทั้งเอเชียแล้วก็ที่ทางยุโรปที่ได้ร่วมประกวด ซึ่งจากของประเทศไทยนะคะ จาก สิบสาม หน่วยงานทั้งภาครัฐ รัฐวิสาหกิจนะคะ สถาบันการศึกษา แล้วก็ยังมีทางโรงเรียนด้วยนะคะ ระดับมัธยมก็ได้นำผลงานผลิตการนวัตกรรมเข้าร่วมประกวดในเวทีดังกล่าวค่ะ เป็นที่น่ายินดีเป็นอย่างยิ่งที่ผลงานของนักประดิษฐ์ไทยนะคะ สามารถคว้าเหรียญรางวัลประเภทต่างๆ แล้วก็ยังมีผลงานที่รับรางวัลนะคะ ซี เอ ไอ Award Invention นะคะ Innovation จากทาง China Association of Invention นะคะ จำนวนถึง สอง ผลงานทีเดียว ผลงานหนึ่งในนั้นก็คือเรื่อง Peptoderma Bio Cosmetic Scar Gel ของท่านรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์มารินาเกตทัตคารและคณะจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี แล้วยังมีผลงานที่เกี่ยวข้องโปรแกรมช่วยตัดสินใจนะคะ ในการใช้ พลังงานไฟฟ้าเพื่อประเมินความคุ้มค่าในการติดตั้ง โซลาร์รูฟท็อป อันนี้จากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะคะ โดยทาง คุณทิตินันท์ศิริประภาวัฒน์และคณะค่ะ ซึ่งตอนนี้ในช่วงต่อไป วช.ก็ขออนุญาตเรียนเชิญนะคะ ที่จะได้นำรางวัลดังกล่าวมาร่วมแบ่งปันประสบการณ์ผ่านเวทีเสวนา From Idea to Award ค่ะ เส้นทางความสำเร็จของนักประดิษฐ์ไทยในเวทีนานาชาติ ซึ่งก็จะ เชิญท่านนักประดิษฐ์นะคะ มา เล่ามุมมองนะคะ เล่าความมุ่งมั่น แล้วก็เล่าในส่วนของสิ่งที่ได้มีการเตรียมความพร้อม จนสามารถเดินทางไปคว้ารางวัลในเวทีระดับนานาชาติในครั้งนี้ค่ะ ก็ในโอกาสนี้ต้องขอแสดงความยินดีนะคะ กับท่านนักประดิษฐ์ทุกท่านที่รับรางวัลนะคะ แสดงความภาคภูมิใจนะคะ กับการเป็นตัวแทนของประเทศไทยในการสร้างชื่อเสียง แล้วก็ผลักดันให้เห็นมาตรฐานของผลิตกรรมนวัตกรรมของไทยก้าวสู่เวทีโลกในนามของประเทศไทยค่ะ ขอขอบคุณค่ะ